นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของ Solution นะครับที่เกี่ยวกับ Enterprise Cyber Security ที่มาช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลของเรานะครับ เพื่อได้ให้เวลาเราเจอปัญหาเจอเคสเนี่ยเราสามารถจัดการได้โดยเป็นเรื่องของ best practice ซึ่งในส่วนนี้เป็นเรื่องของเอ่อการจัดการในระบบที่เป็นส่วนของ backup นะครับที่เราเรียกอาจจะเรียกว่าเป็น last line of defense นะฮะซึ่งต้องบอกว่าเอ่อ cyber security เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันมีหลายหลายส่วนเนอะแต่ผลกระทบหลักๆเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของข้อมูลหรือระบบของเราเนี่ยแหละว่าถ้าเราโดนโจมตีหรือมันมีปัญหาหมายความว่าองค์กรเราเนี่ยจะเกิดเรื่องของ production drop หรือ down data loss เกิดขึ้นมันมี impact เยอะมากเลยนะครับฉะนั้นถ้าในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าเราจะจัดการรายละเอียดตรงนี้ยังไงบ้างนะครับแน่นอนเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของ Cyber Security ต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการพูดถึงเรื่องของ ransomware นะครับซึ่งต้องบอกว่าองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วทุกท่านน่าจะได้ยินอยู่แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องของผลสำรวจนะฮะก็มีอยู่กลุ่มใหญ่ๆที่เราเจอเรื่องของ ransomware ไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ report หรือผลสำรวจซึ่งเราเจอมานะครับประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเจอเรื่องของ ransomware แต่ถามว่าเวลาโดนเรื่องของ ransomware โจมตีการเรื่องของพวกนี้เรารับมือเขาในรูปแบบไหนบ้างเราเตรียมความพร้อมแล้วหรือยังเตรียมความพร้อมขนาดไหนนะครับซึ่งตัว report เองก็บอกเช่นกันว่ากลุ่มนะครับในกลุ่มนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถ recover ข้อมูลโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์คือไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งในสี่ที่มีการจ่ายเงินโดยที่ไม่ได้ข้อมูลกลับมาด้วยเพราะว่าการจ่ายเงินจะอาจจะจ่ายเป็นบิตคอยน์ถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีว่าเราจ่ายเงินแล้วเราจะได้ข้อมูลกลับมาฉะนั้นวันนี้เรามาทำเรื่องของ best practice เพื่อที่จะเอ่อรองรับในการทำงานนะครับรวมถึงตอบโจทย์ในเรื่องของ cyber security กันดีกว่าซึ่งถ้าพูดถึง ransomware นะครับก็แน่นอนวันนี้เราโดนปุ๊บเนี่ยหรือเรามีโอกาสได้เจอถามว่าพอเราเจอปุ๊บหรือโดนโจมตีแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนอีกไหมซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าทุกองค์กรมีโอกาสเจอโอกาสโดนแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนซ้ำๆนะครับบางที่ผมเคยเจอบางเคสเนี่ยสมมติโดนวันนี้อีกสองอาทิตย์ก็เจออีกแล้วนะครับมาโจมตีอีกแล้วซึ่งในมันก็มีเป็นเรื่องของผลสำรวจแหละว่าเอ่อส่วนมากเนี่ยที่โดนโจมตีเนี่ยนะครับส่วนมากจะมีหนึ่งหรือสองครั้งประมาณนี้ฉะนั้นไม่ใช่แค่โดนครั้งเดียวแล้วจบแต่ก็จะมีอยู่หลายกลุ่มอาจจะมีโดนครั้งหนึ่งนะครับ สองถึงสาม ครั้งสี่ครั้งห้าครั้งขึ้นไปหรืออาจจะไม่โดนเลยคนกลุ่มที่ไม่โดนเลยอันนี้ถือว่าโชคดีนะครับแต่ว่าก็ยังมีกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มหลักๆเนี่ยแหละสองครั้งฉะนั้นวันนี้เราต้องมาทำเรื่องของดูแลในระบบ Infra ระบบที่เป็น Data Protection เนี่ยให้ตอบโจทย์ให้ดีเพื่อที่จะตอบโจทย์หรือป้องกันการจัดการตรงนี้ซึ่งเขาบอกว่าเวลาเราโดนโจมตีแล้วนะครับหลายๆองค์กรมันเกิด Impact แน่นอนแหละเวลาโดนโจมตีเนี่ยอยู่ที่ว่า Impact ที่เกิดขึ้นน่ะมากหรือน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น Infra เรื่องของ Downtime นะครับหรือเรื่องของข้อมูลฉะนั้นในเรื่องของ Report หรือผลสำรวจก็ตอบออกมาอีกว่าแต่ละองค์กรหรือบางแต่ละกลุ่มที่โดนโจมตีไปเนี่ยเราใช้เวลาในการนำระบบขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนนะครับกลุ่มแรกเลย สี่เปอร์ ซ็นต์ ก็คือน้อยกว่า หนึ่ง อาทิตย์ นะครับ กลุ่มที่ สอง ก็คือเอ่อหนึ่ง week นะครับ ต่อมาก็คือ หนึ่งถึงสอง week ซึ่งจะเห็นว่า เอ่อกลุ่มนะครับมองว่ากลุ่มที่สามารถ recovery ข้อมูลขึ้นมาใน หนึ่งถึงสอง week เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุด นะฮะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากให้เห็นภาพว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยเราใช้เวลาหลายอาทิตย์เป็นหลักอาทิตย์ในการนำข้อมูลขึ้นมา เอาระบบขึ้นมาใช้งาน บางที่ที่ผมเจอเนี่ยบางทีก็เป็นหลายอาทิตย์หรือเป็นเดือนก็มี เพราะว่าอะไร เพราะว่า ระบบที่เราเตรียมไว้เนี่ย อาจจะไม่ได้เพียงพอกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหรือการรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่บอกว่าวันนี้เราจะต้องมีการทำ deploy เรื่องของ data protection solution ที่เป็น best practice ตามเรื่องของ recommendation ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการทำ backup ต่างๆ หรือการทำเรื่องของ protection เนี่ยนะฮะ แน่นอนทุกท่านน่าจะเคยได้ยินเรื่องของการทำเรื่องของ immutability หรือการทำเรื่องของ air gap พวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มาช่วยให้ข้อมูลที่เรา backup เนี่ยปลอดภัย ป้องกันเรื่องของการ encryption ข้อมูลจากเรื่องของ ransomware ได้ ซึ่งมันก็จะมีoption หลายรูปแบบ นะฮะอย่างเช่น ถ้าเราทำ infra มี ดี ซี อยู่ มีระบบ backup อยู่ แน่นอนเราต้องมีการ backup immutable อยู่ที่ site หลัก ดี ซี อยู่แล้ว แต่ว่ามีแค่ site เดียวเนี่ย ทุกวันนี้มันไม่เพียงพอ มันมีความเสี่ยงหลาย ๆ อย่างที่มีโอกาสที่จะทำให้ ที่ production หรือที่ ดี ซี เนี่ยระบบไม่สามารถใช้งานได้ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ ดี อาร์ ฮะ มันเป็นเรื่องของ offsite data ฉะนั้น กรณีนี้ก็มีการสำรวจหรือทำ report อีกเช่นกันว่า โดยส่วนมากเนี่ยเรามีการทำเรื่องของ offsite data หรือเรื่องของ ดี อาร์ ด้วย solution หรือ element ในรูปแบบไหนบ้างนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น report ที่ออกมา ซึ่งจะเห็นว่าเรามีการใช้งานกลุ่มที่เป็น local cloud ก็มีกลุ่ม public cloud ก็มีนะครับ ซึ่งส่วนมากจะไปที่ public cloud เพราะบางทีบอกว่าบางองค์กรอาจจะมีเรื่องของ ดี ซี มี ดี อาร์ อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถ deploy ใช้งานได้อยู่แล้ว หรือบางองค์กรบอกว่าไม่มี ดี อาร์ มีแต่ production ที่เป็น ดี ซี กรณีนี้ cloud เองก็จะมีoption ให้เลือก ซึ่งก็เลยเป็นมองว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีการใช้กันเยอะนะครับ อย่างเช่นการ backup ไปเก็บไว้บน Object Storage เป็นการ offsite อีกชุดหนึ่งอาจจะเป็น Public Cloud หรือว่าจะเป็นการ backup offsite ไปกลุ่มที่เป็น Service อย่างเช่น backup as a service หรือว่า ดี อาร์ as a service นะครับ หรือว่าการเก็บที่เป็น on-prem storage ไม่ว่าจะเป็น Object Storage หรือ Tape ตรงนี้ก็สามารถมาช่วยในการจัดการหรือทำเรื่องของ immutability หรือ air gap ได้ อันนี้ก็จะเป็น sequence ในกลุ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ตามมา แต่จริงๆต้องบอกว่าก็ยังมีนะครับ บางองค์กร ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่า ยังไม่มีเรื่องของการทำ immutable อาจจะเป็นการ deploy มีแหละระบบ backup อันนี้มีอยู่แล้วเป็น basic แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ deploy ตาม best practice ตรงนี้แหละเป็น key ที่บอกว่าในกลุ่มนี้เราต้องโฟกัสมากขึ้นในการเรื่องของ improve เรื่องของระบบเรื่องของ data protection ในองค์กรของเรา ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้นะฮะในเรื่องของ ransomware เนี่ยการทำงานเขาเป็นยังไง เพื่อที่จะทราบว่าพอเรารู้step การทำงาน เราจะได้รู้ว่าเราจะป้องกันหรือบริหารจัดการข้อมูลเนี่ยในรูปแบบไหนบ้างนะครับ แน่นอนอันนี้จะเป็นเรื่องของ flow เป็นเรื่องของ story timeline ของเรื่องของการโจมตีในปัจจุบันนะครับ แน่นอนก่อนที่เขาจะโจมตีเนี่ยต้องบอกว่า ransomware เดี๋ยวนี้มีการโจมตีหลายรูปแบบหลาย ๆ ประเภทหลาย ๆ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ ซอสที่มา ฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีsolution หรืออัลกอริทึมในการจัดการในการโจมตีของเขามา ซึ่งเวลาเขา access สุดท้ายเนี่ยเขาต้องหาวิธี access เข้ามาในองค์กรของเราถูกไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับแน่นอนมันจะเป็น base อยู่แล้วก็คือเป็นเรื่องของอาจจะเป็นอีเมล อาจจะเป็นเรื่องของลิงก์ในเว็บไซต์ ซึ่งอีเมลเนี่ยเดี๋ยวนี้จริงๆต้องบอกมีหลายรูปแบบ เดี๋ยวนี้ถ้าพูดพูดถึง ransomware เขาจะบอกว่าต้องมีเรื่องของ training ให้ user ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีส่งอีเมลมาเนี่ยเป็นชื่อนามสกุลผู้บริหารเลย pattern ตัว format ตัวอีเมลเนี่ยเหมือนมากนะครับแต่ต่างอย่างเดียวแค่เรื่องของชื่ออีเมลแล้วก็ตัว at sign ที่ผิด ตรงนี้อาจจะต้องเรื่องของ user learning แล้วก็ให้ระวังว่าตรงไหนควรจะกดหรือไม่กดนะครับ แต่ตรงนี้จริงๆ human error มีโอกาสเกิดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นต่อมาพอเราเขาเข้ามาได้แล้ว ถ้าเขาเข้ามาได้เนาะเขาก็จะทำตัวเขาเองให้เป็น stable ที่สุดก็คืออาจจะมีเรื่องของการทำเรื่องของ เอช เอ ต่างๆ การกระจายไปในระบบของเรานะครับ รวมถึง พอเขาอยู่ในระบบเขาก็จะอยู่เอ่อมาว่าเก็บ credential ดูว่าระบบของเรามี connect ไปที่อะไรบ้าง มีระบบอะไรบ้าง เสร็จแล้วนะครับเขายังไม่ได้ encrypt เขายังไม่ได้โจมตีทันที หมายความว่าช่วงนี้จะเห็นว่าเขาฝังอยู่ในระบบเราหลายเดือนเลย เสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะ encrypt data เนี่ยเขาจะไปทำให้ระบบของเราเนี่ยเรื่องของ security ต่างๆ เรื่องของ backup เนี่ยใช้งานไม่ได้ ที่หลักๆของ backup ก็คือ backup file ถูกไหมฮะ หมายความว่าเขาก็จะไป encrypt ตัว backup file เสร็จแล้วเขาค่อยไปเรื่องของการทำ encrypt ระบบของเรา ฉะนั้นหมายความว่า process สำคัญเลยนะครับ ตรงระบบ backup หรือว่า security เนี่ยถ้าหลุดออกมาเนี่ยโดนโจมตีได้เนี่ยทุกอย่างก็ไปหมดเลย ฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราสามารถเห็นแล้วว่าในการโจมตีแต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แน่นอนครับตรงด้านแรก ๆ ตรงต้นๆ ตั้งแต่ตอนเข้ามาตอนฝังอยู่ในระบบ เป็นเรื่องของ security อาจจะเป็นเรื่องของ front end อาจจะเป็นเรื่องของ firewall เรื่องของเอ่อ endpoint พวก antivirus ต่างๆนะครับ ต่อมาระบบที่เป็น backup อันนี้แหละฮะที่เวลาเขาไป encrypt เนี่ยตรงนี้ระบบ backup หรือ solution data protection ก็จะมาช่วยในการ protect หรือจัดการในส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะโฟกัสในเรื่องของ best practice ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นเรามาดู use case กันดีกว่าว่าในเรื่องของ ransomware เองเนี่ยมีเคสอะไรบ้างนะครับ อย่างเคสแรกเลย ถามว่าวันนี้เขามา encrypt data เนี่ยเขา encrypt เฉพาะไฟล์ไหมไม่ใช่แล้วนะครับ มันจะมีเคสซึ่ง encrypt ระดับที่เป็น Data ใน Data Store ของ VMware นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคส ผมเจอทั้งเคสของเมืองนอก แล้วก็เจอในไทยเราก็มีนะครับ หมายความว่าตัว วี เอ็ม ที่อยู่ในถัง backup ที่เอ่อโทษทีในถัง Data Store เนี่ยจะโดน encrypt นะครับ ฉะนั้นหมายความว่า วี เอ็ม ที่เราอยู่ในระบบใน Data Store เนี่ยไม่สามารถ on ขึ้นมาทำเรื่องของ อ่านหรือใช้งานได้เลย ก็คือ on ไม่ขึ้นเลยเพราะโดน encrypt ไปแล้วนะฮะฉะนั้นในท่านี้ในกรณีนี้เราจะต้องมีระบบ backup ที่มาช่วยในการ recover ข้อมูลขึ้นมา อาจจะกลับไปที่ cluster เดิม หรืออาจจะไปที่ cluster อื่น หรือจะไปกลับไปที่ cloud ตรงนี้ก็ควรจะต้องมี solution ตรงนี้ ซึ่ง Veeam ก็สามารถตอบโจทย์นะครับในการแก้ปัญหาในกรณีนี้ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของ time bomb นะฮะก็จะคล้ายๆกับเอ่อ timeline เมื่อกี้ที่บอกว่าเขาเข้ามาฝังในระบบเราหลาย ๆ เดือนถูกไหมฮะฉะนั้นกรณีนี้ก็อาจจะมีเป็นเคสที่บอกว่าฝังอยู่โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับบางทีผมเคยเจอกรณีที่ว่าเข้ามาฝังในระบบนะครับฝัง key เข้าไปก่อน key ในการทำเรื่องของ decrypt แล้วเขาก็สั่ง encrypt data ฉะนั้น data ที่โดน encrypt เนี่ยองค์กรหรือคนใช้งานก็ยังใช้ได้ปกติ เพราะว่ามันมี key ฝังอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ พอวันดีคืนดีเขาบอกว่าเขาจะทำการ encrypt ให้ Data ใช้ไม่ได้ละเขาแค่ถอด key ออกไป แค่นี้เองนะครับ process แป๊บเดียวถอด key หมายความว่า Data เราก็โดน encrypt โดยที่มันใช้ไม่ได้เพราะมันโดน encrypt อยู่แล้วนะฮะโดนเอา key ออกไปมันก็ใช้ไม่ได้เลย อันนี้ก็งานเข้าเลยนะครับฉะนั้นกรณีนี้นะครับในมุมของ solution นะครับเราก็ควรจะทำการ verify ข้อมูลที่เรา backup เก็บไว้นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า hardened repository ในมุม solution ของ Veeam เอง ฉะนั้น Data ที่เรา backup อยู่ใน storage ตรงนี้ที่เป็น hardened repository เนี่ยจะมีการทำ immutability ที่เมื่อกี้บอกคือล็อกไฟล์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ทำ
คุณทวี
เอ่อเมื่อกี้เราพูดถึงการเอ่อทำเวลา bomb ถูกไหมฮะก็คือมีเรื่องของเวลาเนาะฉะนั้นในมุมของ Veeam เองเนี่ยนะครับเราจะเอาข้อมูลที่เรา backup ไว้เนี่ยมาทำการเรื่องของ verify ให้เราเรียกการทำเรื่องของ sure backup ฉะนั้นเราจะนำข้อมูลในตัว storage ที่เป็นถัง backup เรียกว่า hardened repository ซึ่ง hardened repository ของ Veeam ตัวเนี้ยเรามีฟังก์ชัน immutable อยู่แล้ว สามารถช่วยในการป้องกันเรื่องของ ransomware ได้นะครับฉะนั้น ransomware จะมา encrypt data ที่อยู่ในถัง backup ที่เป็น hardened repository ไม่ได้ แต่ว่าไฟล์ข้างในล่ะเนี่ย Veeam จะทำการเอาขึ้นมาสแกนให้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราสามารถช่วยในการพูดว่า Data ที่เรา backup เก็บไว้พวก วี เอ็ม ต่างๆ เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างเรื่อง malware ransomware ฝังอยู่ในระบบหรือเปล่า ซึ่ง process ตรงนี้เราก็จะไป integrate กับเรื่องของ antivirus นะครับมาสแกน แล้วก็ดูว่า โอ เอส เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ Application Service ใช้ได้ แล้วก็ส่งเป็นอีเมลให้นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราช่วยให้พูดว่า Data ที่เรา backup เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วสามารถใช้งานได้จริง อันนี้คือสิ่งที่เรา test นะครับ จะเห็นเลยว่าเรามีการสแกน กรณีนี้คือสแกนนะครับ แล้วก็เจอนะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกว่าเฮ้ยเราสแกนแล้วเราเจอนะ เราจะได้พูดว่ารู้แล้วว่าข้อมูลที่เรา protect ไว้เนี่ยเวลาจะใช้งานมีความเสี่ยงนะครับ หรือว่าเป็นการเรื่องของการทำเรื่องของ ดี อาร์ ตอบโจทย์ ดี อาร์ เนี่ย Veeam มี solution อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น orchestration ฉะนั้นกรณีนี้ไม่ว่าเราจะเป็นการ test เอา Data มา test หรือว่าเป็นการ restore เนี่ย เราสามารถทำเรื่องของสแกน malware หรือ ransomware ก่อนที่จะไปรันใน production ได้ เนี่ยครับจะเห็นว่า process เขามีทำอะไรอยู่บ้าง เนี่ยมีการสแกนแล้วอย่างตัวอย่างก็คือใช้ Windows Defender นะครับ สแกนแล้วเจอหรือไม่เจอก็สามารถดูใน task ใน process ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราช่วยในการดูบางอย่างที่มันมาฝังในระบบนะฮะหรือว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องของการที่เราโดน encrypt ไปแล้วในบางกรณี ฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่า Data เราเนี่ยผิดปกตินะฉะนั้นเราควรจะต้องมี tool ที่มาช่วยในการดูว่า backup data ของเราเนี่ยมีความผิดปกติไหม หรือว่าระบบของเราเนี่ยมีการใช้งานผิดปกติไหมอย่างเช่น เครื่องที่กำลัง encrypt อยู่อาจจะมีการใช้งาน ซี พี ยู ที่สูงอย่างนี้นะฮะ ฉะนั้นกรณีนี้ Veeam ก็สามารถช่วยในการ monitor ดูพฤติกรรมความเสี่ยง detect เจอเราก็ส่งอีเมลให้เลยเป็น real time นะครับ ฉะนั้นก็ลดความเสี่ยงได้นะครับ เนี่ยก็จะมี rules มี policy อยู่แล้ว ตัว tool ของ Veeam ตัวนี้เราชื่อว่าตัว Veeam One นะครับ ก็สามารถเป็นเรื่องของ proactive tool สามารถช่วยดูเรื่องของ monitoring พฤติกรรมต่างๆ มีความเสี่ยงอีเมล alert ให้นะครับ หรือทำเรื่องของ report ได้ แต่วันนี้ถ้าเราพูดถึง Cyber Security เนี่ย ตัว Veeam One ก็จะมาช่วยในการดูพฤติกรรม อย่างเช่น วี เอ็ม เครื่องไหนทำงานผิดปกติใช้งาน ซี พี ยู สูงๆนะครับเขาก็จะ alert ให้เรา รวมถึงไฟล์ที่เรา backup ไว้นะครับ บางทีบอกว่าทุกวันที่ backup incremental ไฟล์ไม่ใหญ่โตขึ้นไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าวันดีคืนดีบอกว่า incremental ไฟล์ใหญ่ผิดปกติ กรณีนี้ก็เป็นความเสี่ยงแหละ ฉะนั้นเราก็สามารถ detect แล้วก็ alert ได้เหมือนกัน เนี่ยครับ จะบอกว่าเอ้ยไฟล์ไหนใน job ไหนบ้างที่มีขนาดที่ใหญ่ผิดปกติ เขาก็จะสามารถ detect แล้วก็อีเมลบอกเราได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น key หลักๆ เป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะครับสามส่วน ฉะนั้นเรามาดูกันว่าในเรื่องของ Cyber Resilience Rules เนี่ย best practice มีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราก็จะมี key หลักๆ อยู่ สาม ส่วนนะครับ เรื่องของ identify หมายความว่าเวลาจะทำเรื่องของ backup เนี่ยเราต้องดูว่าระบบของเราเนี่ยตรงไหนเป็น critical non critical ต้องการ อาร์ พี โอ อาร์ ที โอ เท่าไหร่จะได้ดีไซน์เรื่องของ solution ให้ตอบโจทย์นะครับ เรื่องของการทำ protect ก็คือเรื่องของการ backup วี เอ็ม แต่ระบบหรือว่า physical ระบบต่างๆนี่แหละนะครับ รวมถึงเรื่องของ detect detect ก็คือการ verify ข้อมูลนะว่าข้อมูลที่เรา backup ไว้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ รวมถึงเรื่องของ response ฮะ response ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการ recover วันนี้เราพูดถึง backup เวลาเราจะใช้ระบบ backup เนี่ยแน่นอนเราต้องการสิ่งที่เร็วที่สุดถูกไหมครับ ก็คือการ restore ต่างๆ พวกนี้ก็คือให้เร็วนะครับ รวมถึงตอบโจทย์เรื่องของ ดี อาร์ ฉะนั้นตรงนี้มองว่าเป็น best ในเรื่องของ last line of defense ในเรื่องของระบบ data protection นะครับ ฉะนั้นเรามาดูส่วนต่อมากัน ฉะนั้นในภาพรวมอันนี้เราเห็นภาพแล้วว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของ Cyber Security ต่างๆ เราควรจะต้องมีอะไรบ้าง ปัจจุบันมีรูปแบบไหนบ้างในการโจมตี ฉะนั้นในมุมของ Veeam เองนะครับ เราก็สามารถช่วยในการ protect แล้วก็มี solution ในการป้องกันการโจมตีต่างๆ ซึ่งสิ่งที่เรา protect ก็คือกลุ่ม Cloud Virtual นะครับ Physical นะฮะตัวแอปพลิเคชันรวมถึง Software as a Service ตรงนี้เรา support ทั้งหมด ซึ่งตัว Veeam เองเนี่ยเราทำเป็น Data Platform หมายความว่าข้อมูลที่เรา backup ไว้เนี่ยเรามี Security ให้ ไม่ว่าจะเป็น Immutable ให้นะครับอันนี้สามารถป้องกันได้ รวมถึงสามารถช่วยในการ recover ได้เร็วพอเวลาเรามีปัญหาอย่างที่บอก เราต้องการ recover ข้อมูลได้เร็วอยู่แล้ว อันนี้ Veeam มีให้นะครับ มี tools ในการทำ monitoring analytics ออก report รวมถึงมี solution ในการตอบเรื่องของ ดี อาร์ บี ซี พี ก็คือตัว orchestration ฉะนั้นในส่วนของ best practice นะครับ Veeam เรา recommend เลย อันนี้เป็น best practice ในเรื่องของ data protection เลย เราจะควรจะต้องมีข้อมูล backup เก็บทั้งหมด สาม ชุดนะครับ มีเก็บที่ ดี ซี สอง ชุด มีเรื่องของ offsite หนึ่ง ชุด มีเรื่องของเอา security มาครอบ data ที่เรา backup ไว้อีก ก็คือป้องกันการ encrypt การโจมตีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาข้อมูลที่เรา backup เนี่ยมาทำการ verify ด้วย เพราะใครจะตอบได้ว่าข้อมูลที่เรา backup ไว้เนี่ย เวลาจะ restore เนี่ยมันใช้งานได้จริงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องมีทั้งหมด สาม สอง หนึ่ง และ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ Veeam สามารถมาช่วยในการตอบโจทย์ในภาพรวมตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูเป็นรายละเอียดเป็นแอนิเมชันกันนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เรากำลังจะบอกว่าเรามีการ backup data นะครับ จะเห็นว่าเรามี production เก็บอยู่ หนึ่ง ชุดนะครับ เรามีการ backup ออกมาไว้ storage ที่เป็น off host หนึ่ง ชุด แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการ offsite ละ จะไม่ว่าจะเป็น backup offsite backup copy ไปที่เทป backup copy ไปที่ disk หรือว่าจะไปกลุ่มที่เป็น cloud service อย่างเช่น วี ซี เอส พี หรือพวก object storage ฉะนั้นตัวนี้เป็น best practice ก็คือการทำเรื่องของ สาม นะฮะ อันนี้ Veeam เป็นเวอร์ชันสิบสอง เราสามารถ backup ไปเก็บใน object storage พวกนี้ได้อยู่แล้วนะฮะ หรือว่าการทำเรื่องของ ดี อาร์ ก็คือการ integrate กับ storage snap แล้วก็ storage replicate นะครับ หรือว่าจะเอา Veeam ทำ replicate วี เอ็ม อันนี้เราก็ support ฉะนั้น concept replicate ในรูปแบบนี้จะช่วยให้ recovery time ทำได้เร็วขึ้นนะครับ อาร์ พี โอ ทำได้ต่ำนะฮะ หรือว่าเก็บต่าง media นะครับ อาจจะลงที่เทป ลง disk นะครับ ลง object storage ต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่บอกว่า recommend ในการในการเก็บเลือก storage หลาย ๆ ประเภท เพื่อลดเรื่องของฮาร์ดแวร์ เรื่องของเฟิร์มแวร์ ถ้าเกิดเจอเฟิร์มแวร์มีปัญหานะฮะ หรือว่าการทำ offsite เนี่ยครับ ก็คือมีการโยนไปที่ ดี อาร์ หรือว่าการโยนไปที่ cloud หรือว่าไปที่เทป อันนี้ก็จะมีตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเป็นรูปแบบในการจัดการ ฉะนั้นเรามีข้อมูลต่างๆ แล้ว เราควรจะต้องมี security ครอบไปใน Data ของเราอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ย Veeam ก็จะ recommend ให้ทำเรื่องของ immutable นะครับ ไม่ว่าเราจะ backup เก็บอยู่ใน storage tier ไหนก็ตาม Veeam มีการทำเรื่องของ immutability ให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น hardened repository ที่อยู่ที่ site หลักนะครับ หรือว่าจะโยนไป object storage นะครับ อาจจะเป็น storage ที่ทำเป็น object หรือว่าเป็น cloud หรือว่าไปเทป อันนี้มี immutable ให้หมด แต่ถ้าเป็นเทปจะเป็นการ concept เรียกว่า air gap นะครับ ในส่วนศูนย์ที่ต่อมานะครับก็คือการ verify data ฮะ ก็คือเอาข้อมูลที่เรา backup หรือ replicate เนี่ย on ขึ้นมา verify เพื่อที่จะพูดว่าข้อมูลที่เรา protect ไว้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเวลาจะ restore ปุ๊บ โอ เอส blue screen เวลาจะ restore ปุ๊บ มี malware หรือบางอย่างฝังในเครื่อง ฉะนั้นกรณีนี้นะฮะเราควรจะต้องนำข้อมูลที่เรา backup หรือ replicate เนี่ย on ขึ้นมา verify ว่า โอ เอส ใช้ได้นะ network ping ใช้ได้ เรื่องของแอปพลิเคชันสามารถเอ่อ service สามารถ start ตรงเนี้ย Veeam ก็จะมีฟังก์ชันให้เรียกว่า Sure Backup นะครับ การทำงานง่ายๆเลยฮะ เราจะนำข้อมูลจาก ถัง Backup on ขึ้นมาทดสอบให้เลย ฉะนั้นตรงนี้สามารถตอบ audit ได้ แล้วก็ตอบเรื่องของการ Data Verify ได้ ซึ่งเราพูดถึง Cyber Security ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเรา verify นะครับ default เนี่ยเราจะมีเรื่องของ heartbeat เรื่องของ ping เรื่องของ script เรื่องของ โอ เอส แหละนะครับ โอ เอส on ขึ้นมาใช้งานได้ อย่างเช่นถ้า application service ก็ start เรา verify ให้ รวมถึงเนี่ยครับ antivirus scan ก็คือเราสามารถบอกเลยว่า วี เอ็ม ที่เรา on ขึ้นมา test เนี่ยมีความปลอดภัยไหมสแกนแล้วเจอไหม อย่างตัวอย่างนะครับ เราก็ใช้ antivirus แบรนด์หนึ่งในการสแกน ซึ่งสแกนเสร็จเขาจะบอก scan complete ไม่ได้เจออะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพูฟเรื่องของความปลอดภัยของ Data ให้นะฮะซึ่ง test เสร็จปุ๊บเนี่ย Veeam จะส่งอีเมลหน้าตาแบบนี้มาให้เลยว่าเรา test วี เอ็ม เครื่องไหนบ้าง จริงๆ วี เอ็ม หรือ Physical ก็ได้ นะครับ ส่วนที่เรา verify โอ เอส Network เรื่องของ Application Service หรือว่าเรื่องของ malware scan อันนี้ส่งเป็นอีเมลเป็นรูปหน้าหน้าตาแบบนี้ให้เลย นะครับ รวมถึงเรื่องของการ access เมื่อกี้พูดถึง concept และ best practice สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ต่อมาจริงๆต้องบอกว่าการโจมตีเนี่ยเดี๋ยวนี้มีหลายรูปแบบ ซึ่งตัว Backup Server เองก็เป็นเป้าหมายเหมือนกัน ฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยตัว Backup Server นะครับ เราควรจะต้องทำเรื่องของ Authentication ให้แน่นหนาขึ้นนะครับ ในมุมของ Veeam ก็คือการทำเรื่องของ Multi-factor Authentication ฉะนั้นการที่จะ access เข้าไปที่ Veeam Server ไปดูเรื่องของ configuration ไปดูว่า Veeam คุยกับใครบ้าง ไอ พี อะไร ตรงนี้ก็เอา security เอ็ม เอฟ เอ ตรงนี้มาช่วยในการจัดการ นะครับ ซึ่งเราก็ยังมีการทำเรื่องของ role based access control ว่าจะให้ user คนไหนสามารถเข้ามาได้ เข้ามาทำอะไร เป็นแอดมินไหมนะครับ หรือจะเป็นแค่ restore หรือจะเป็นแค่ backup operation ก็สามารถเลือกได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น security ที่เติมขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งใน solution ที่ Veeam มีให้ ต่อมานะครับในเรื่องของการ recover เช่นกัน ในมุมของ Veeam เนี่ยเราสามารถช่วยในการ recover ข้อมูลนะครับ โดยใช้เวลาหลักนาที ต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยเรามีหลายประเภท แต่ละองค์กรมีการใช้ข้อมูลแตกต่างกันไป นะครับ ฉะนั้นหลักๆเนี่ย ก็จะไม่หนีเรื่องของระดับที่เป็น วี เอ็ม ระดับที่เป็น disk หรือ database หรือว่า เอ็น เอ เอส storage กรณีนี้นะครับไม่ว่าเราจะ backup เนี่ยครับกลุ่มที่เป็น virtualization VMware Hyper-V Nutanix เอ เอช วี นะครับ Backup Physical กลุ่มที่เป็น Cloud หรือว่าตัว เอ็น เอ เอส File Sharing เราสามารถทำการ on V M ทั้งเครื่องขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ เราเรียกว่า instant V M recovery ฉะนั้นการ on ขึ้นมาเนี่ยเราจะ on จากถัง backup ขึ้นมา ฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เวลา recovery time หรือ อาร์ ที โอ เนี่ยทำได้เร็วมากๆนะครับ หลักนาที V M สามารถ on ขึ้นมาได้แล้ว โดยที่ไม่สนใจว่า V M เครื่องที่เราจะ restore หรือ on ขึ้นมาเนี่ยขนาดพื้นที่เท่าไหร่บางทีบอกว่า data S Q L สองเทราไบต์อาจจะใช้เวลา restore ปกติครึ่งวันหรือเป็นวัน Veeam เองสามารถ on ขึ้นมาในหลักนาทีนะครับ หรือเป็น disk level อย่างได้ดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถ on จากถัง backup ได้ รวมถึง database ไม่ว่าจะเป็น S Q L หรือ Oracle เราก็สามารถ on เฉพาะ database จากถัง backup ขึ้นมาใช้งานได้ ฉะนั้นตรงพวกนี้หลักนาทีหมดนะฮะ รวมถึง N A S storage พวก storage file sharing เวลา hardware fail hardware มีปัญหา เราก็สามารถเอาตัว N A S file sharing ที่อยู่ในถัง backup ของ Veeam เนี่ย on ขึ้นมาให้ใช้งานได้เช่นกัน ฉะนั้นตรงนี้สี่ data สี่ ประเภทนี้เราสามารถ on ขึ้นมาให้ใช้งานได้ในหลักนาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเราช่วยในการทำเรื่องของ fast recovery ให้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสรุป recap แล้วว่าเอ่อเมื่อกี้เราพูดถึง cyber resilience นะครับ ฉะนั้นในภาพรวมนะครับ ห้า ส่วนก็คือทำ identify data นะครับ ที่บอกว่ามี critical data อย่างเช่น database นะครับ ตรงนี้เป็นเป็น data หลัก ฉะนั้นตรงนี้อาจจะเรื่องต้องการ R P O ที่ต่ำ ต้องการ backup ที่ให้เกิดเรื่องของ data loss น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ recovery time ให้เร็ว อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นอยู่ในกลุ่ม critical data นะครับ แล้วก็ non critical หรือตัว standard ก็แบ่ง tier ไป พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาใช้ solution ของ Veeam เนี่ยทำเรื่องของ protect ทำเรื่องของ backup ตาม tier ต่างๆทำเรื่องของ R P O นะครับ schedule ต่างๆ ตามโจทย์ เสร็จปุ๊บเราก็ทำเรื่องของ detect ก็คือเอา Sure Backup ของ Veeam เนี่ยแหละ มาช่วยในการ verify ว่าไอ้สิ่งที่เรา backup มาไม่ว่าจะเป็น V M หรือเป็น physical เนี่ยมีความเสี่ยงตรงไหนบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ O S ใช้ได้หรือเปล่า เรื่องของ Application Service ถ้า on ขึ้นมา start ไหม รวมถึงเอาเรื่องของ Antivirus มาสแกนเรื่องของ malware หรือ ransomware ที่ฝังในเครื่องหรือเปล่าตอนที่เรา backup มา พวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ รวมถึงการ response ที่บอกว่า fast recover fast recover ในที่ก็คือการทำ instant ที่บอกเมื่อกี้แหละ ก็คือ data อยู่ สี่ กลุ่มนะครับจะทั้ง V M ทั้ง Drive เป็นแอปพลิเคชัน พวก Database นะครับ หรือจะเป็น N A S storage อันนี้เราช่วยให้ หรือตอบโจทย์เรื่องของ D R การทำ D R เราก็จะมี solution ไม่ว่าจะเป็นการทำ automation เอ่อ failover มองง่ายๆว่า one click นะครับที่คลิกทีเดียวแล้วเดี๋ยว Veeam จะทำการ failover ระบบขึ้นที่ D R ให้นะฮะโดยที่ Data ที่ไปทำเรื่องของ D R เนี่ยไม่ว่าจะเป็น storage replicate ไม่ว่าจะเป็น backup offsite หรือการ replicate V M เนี่ย Veeam ทำให้ทั้งหมดนะฮะแล้วเวลาจะ failover ระบบขึ้นเนี่ยคลิกที่ Veeam ทีเดียวตัว orchestrator เดี๋ยว Veeam จะทำการ start ระบบที่เราต้องการอยู่ใน plan เนี่ยอาจจะเป็น plan critical ก็ start วี เอ็ม ตาม sequence ขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้เรื่องของ disaster หรือเรื่องของ ดี อาร์ plan เนี่ยสามารถ control เรื่องของ recovery time ได้ ลด human error นะครับ ที่สำคัญได้เรื่องของ เอส แอล เอ ด้วยนะฮะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับในเรื่องของ best practice นะครับ หรือว่าสิ่งที่เราควรจะต้อง deploy หรือสิ่งที่เราต้องทำแหละในเรื่องของเอ่อ data protection solution นะครับ ก็จะมี ห้า ส่วนแล้วก็จะเติมเรื่องของ security อย่างเช่น multi factor เข้าไปเรื่องของ immutable เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Veeam ในวันนี้ ฉะนั้นถ้าท่านไหนมีคำถามสามารถพิมพ์มาในช่อง คิว แอนด์ เอ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบในใน คิว แอนด์ เอ ให้โอเคครับ ขอบคุณครับ